สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วิถีกลางบึงโคกหนองนามโมเดลอำเภอบางแพโดยลุงด้วงและป้าหนิง จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทานของอร่อยๆกัน หน้านี้หน้าร้อน ถ้าไม่ทานของที่มันเย็นและอร่อย คงไม่ได้ซะแล้วล่ะครับ โอ้โหดูวัตถุดิบสิครับ นี่ยังใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าลูกขนาดนี้นี่ครับต้องเอาไปแกงหัวตาลอย่างเดียวครับ แต่ถ้าจะ ดูลูกที่ใช้ได้เฉาะออกมาแล้วเต้ากำลังดีไม่แข็งเกินและไม่อ่อนเกินต้องขนาดนี้ครับ แล้ววันนี้เราเอามาจากไหนครับนี่ครับต้นนี้ครับเราเอาลูกตาลจากต้นนี้ มาทำให้ท่านเลยครับ โอ้โหสูงสุดยอดอีกแล้ววันนี้นะครับ หลังจากที่ขึ้น แล้วเอาลงมาแล้วครับก็จะต้องทำการเฉาะนะฮะการเฉาะนั้นต้องชำนาญนะครับเพราะมีดนั้นคมเหลือเกิน ถ้าไม่ชำนาญท่านอย่าเฉาะนะครับเพราะว่าอันตรายมากๆนะครับลูกตาลก็แข็ง นะครับแล้วเฉาะจะต้อง แค่3ครั้งนะครับ แล้วก็บิออกมานะครับดูสิครับ โอ้โหเต้ากำลังพอดีเลยนะฮะแล้วขนาดนี้นะครับ จะไม่แข็งและอ่อนนุ่มจนเกินไป โอ้โห พอคำแล้วรู้เลยครับว่ามันเป็นเต้าที่น่าทานมากๆเพราะอะไรไหมครับ เนื้อมันยังนุ่มอยู่ น้ำมันยังใสและหวานอยู่ข้างใน หลังจากได้แล้วเราต้องเอาไปฟรีซเลยครับ สัก1คืน หลังจากนั้นก็เอามาปอกการฟรีซจะทำให้ปอกง่ายขึ้นครับ หลังจากปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงเป็นหน้าที่ของป้าหนิงแล้วครับจะมาบรรยายให้ท่าน ผู้ชม ทำลูกตาลลอยแก้วทานกันครับ
เมื่อเราปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนการหั่นเป็นแว่นๆนะคะ อย่าให้หนาและก็บางเกินไป พอเวลาเราเอาไปต้มเนี่ย รู้สึกว่าชิ้นตาลในแต่ละชิ้นเนี่ย มันจะขยายขึ้นไปอีกนะคะ เท่าที่ป้าหนิงสังเกตอะนะ ตาลอ่อนๆเลย ค่ะ เรามาถึงขั้นตอนการต้ม ลูกตาลลอยแก้วน้ำตาลทรายแดงนะคะ เราก็ตั้งหม้อ พอมีน้ำเดือดปุดๆนิดนึง เราก็ใส่ ใบเตยนะคะ ใบเตยนี่เราก็เด็ดจากสวนที่เราปลูกเองนะ สักมัดหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป คราวนี้รอให้มันเดือดก่อน นะคะ โอเค ค่ะพอน้ำเดือดปุ๊บเราก็ใส่ลูกตาลลงไปนะคะ พอใส่ลูกตาลแล้วพอให้เดือดอีกทีหนึ่งเราก็ช้อนฟองนะคะ เพราะฟองนี้มันไม่สวยจะทำให้น้ำไม่ใสนะ ช้อนฟองออกนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่ง เราถึงจะใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ค่ะพอ เราช้อนฟองออกเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือ ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะน้ำตาลทรายแดงที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เราก็ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะเราใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก่อน นะคะแล้วเราก็คน คนเบาๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ตาลของเรานุ่มแล้ว ค่ะสีจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะจากใสๆจะเป็นสีของน้ำตาลทรายแดงนะ ค่ะแล้วเราก็ชิมรสตามชอบให้หวานอ่อนๆนะคะเวลาแช่เย็นในตู้เย็นและเป็นเกล็ดๆเนี่ยมันจะสดชื่นมากเวลาเราทานนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของลูกตาลลอยแก้ว นะคะที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือรอให้มันเย็นก่อนนะคะแล้วก็ตักใส่ภาชนะที่เราต้องการแช่เข้าไปในช่องฟิตให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะแล้วก็ทานคราวนี้มันจะสดชื่นมากเลยเวลาเราไปทำงานเหนื่อยๆกลับมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทานแค่นี้เขาก็ปลื้มใจแล้วนะคะ และเจอกับป้าหนิงในเมนูต่อไป
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับลูกตาลลอยแก้วฝีมือป้าหนิง แต่ถ้าท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ลงมือทำมาที่นี่เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือกลางบึง ที่นี่มีลูกตาลลอยแก้วที่มีรสชาติ หอมหวานละมุน เย็นชื่นใจครับเมื่อได้ลองทานแล้วก็ จะหายร้อนเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะครับ